สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อกอฟครับ
ชื่อเอิงค่ะ การทดลองนี้นะคะ มีชื่อว่าการทดลองมายากลแสงสีค่ะ
จะมีกระดาษขาวที่ทำเป็นฉากนะครับ ปริซึมครับ แผ่นสลิดครับ แว่นขยายครับ แล้วก็ไฟฉายนะครับ จะแบ่งเป็นไฟฉายแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ไฟฉายที่พันด้วยกระดาษแก้วนะครับ จะมีสีแดงนะครับ สีน้ำเงินครับ แล้วก็สีเขียวครับ
แรกนะคะ เมื่อเราฉายไฟฉายนะคะ ผ่านสลิต เราจะเห็นได้ว่ารูปร่างของแสงนะคะ ที่ผ่านออกมานะคะ จะมีรูปร่างเป็นไปตามช่องสลิตที่เราตัดเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเรานำปริซึมอันแรกนะคะ มาวางหน้าแผ่นสลิตจะสังเกตได้ว่าแสงลำแสงที่ผ่านปริซึม และลำแสงที่ออกจากปริซึมนะคะ จะมีการหักเหของแสงเกิดขึ้นนะคะ จากแสงขาวที่ ได้จากแสงไฟฉายนะคะ จะเกิดการกระจายแสงนะคะ เป็นแสง ทั้งหมด7สีนะคะ ได้แก่สีม่วง ครามน้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดงนะคะ เมื่อเรานำเลนส์นูนนะคะ มาวางระหว่างปริซึมอันแรกนะคะ กับฉากนะคะ จะเกิดการรวมแสงนะคะ จากแสงทั้งหมด7สี รวมกลายเป็นแสงขาวแสงเดียวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำปริซึมอันที่2นะคะ มาวางระหว่างเลนส์นูนนะคะ กับฉาก จะสังเกตได้ว่าแสงขาวที่เมื่อกี้ได้จากการรวมแสง ผ่านเลนส์นูนนะคะ เมื่อผ่านปริซึมอันที่2นะคะ จะเกิดการกระจายแสงอีกครั้ง ได้แสงเป็นแสงสีทั้งหมด7สีนะคะ เหมือนกับตอนที่สะท้อนจากปริซึมอันแรกค่ะ
การทดลองต่อมานะครับ จะทำการฉายไฟฉายนะครับ ที่ห่อด้วยกระดาษแก้วนะครับ ซึ่งมีแสงสี3สีก็คือ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินครับ ต่อมานะครับ จะทำการรวมแสงสีนะครับ เริ่มจากสีเขียวกับสีแดงนะครับ จะสังเกตได้ว่าแสงสีที่เกิดการผสมกันนะครับ เป็นแสงสีเหลืองนะครับ ต่อมานะครับ จะทำการผสมแสงสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ จะสังเกตได้ว่าแสงสีแดง